สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรวดีเหลาอินค่ะ ชื่อเล่นหมิว รหัสนักศึกษา ห้าสี่แปดหนึ่งสี่สี่สามศูนย์แปด ค่ะ กำลังศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวศิริพรไนลาชื่อเล่นชื่อแพมค่ะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่อ่าชั้นปีที่ สาม ห้องคห้าสี่สองเก้า รหัสนักศึกษา ห้าสี่แปดหนึ่งสี่สี่สามสามสี่ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เรียนอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็มีอ่าน้องข้าวปั้นนะคะมาแนะนำให้เพื่อนๆและก็ท่านอาจารย์ได้รู้กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือข้าวปั้นของเรานะคะค่ะ และต่อไปนะคะก็ขอเชิญพบกับอ่า
ปั้นเก่ง
ภาพของพวกเรานะคะได้อ่าแนะนำตัวกันเลยค่ะ บ๊ายบาย
บอกฉันสักหน่อยนะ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 เธอมีใจก็ช่วยบอกฉันสักหน่อยนะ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 เพราะฉันกลัวกลัวจะคิดไปคนเดียว